สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับในตอนนี้มีข่าวใหญ่ครับนั่นก็คือทางด้านของคูเปอร์แฟลกนะครับเป็นเด็กที่ดังมากๆในช่วงโอลิมปิกที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้มีโอกาสไปฝึกซ้อมกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีจนหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันเป็นใครวะอะไรเงี้ยพอไปสืบประวัติมาโอ้โหไอ้นี่มันคือดาวรุ่งไอ้นี่มันคือคนที่จะมาเป็นรับอันดับหนึ่งในปีนี้แต่ว่าตอนแรกเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัวคูเปอร์แกบอกว่าแกเนี่ยอยากจะเล่นกับทีมดูคก็คือทีมมหาลัยต่อไปแล้วก็ล่าสุดถึงแม้ว่าทีมดูคเนี่ยจะไม่สามารถคว้าแชมป์ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ ได้นะครับแต่ว่าตัวคูเปอร์แฟลกเนี่ยก็สามารถทำค่าเฉลี่ยได้ถึง สิบเก้าจุดสอง แต้ม เจ็ดจุดห้า rebound สี่จุดสอง assist หนึ่งจุดสี่ steal และ หนึ่งจุดสี่ บล็อกซึ่งตัวเลขที่ผมพูดมาทั้งหมดมาเนี่ยเขาเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของทีมหมดเลยคือออราวขนาดนั้นนะครับและความพิเศษของคูเปอร์เนี่ยคือน้องแกเป็นคนที่ค่อนข้างสูงครับคือสูงประมาณสองเมตรหกเซนแล้วก็เป็นคนที่เล่นตำแหน่ง point guard คือตอนเล่นอยู่มหาลัยเนี่ยคือเขาใช้เป็น point guard แล้วสามารถยิงสามแต้มได้ด้วยตอนแรกตอนที่อยู่เหมือนกับมปลายเนี่ยเขาก็กังวลว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยจะเล่นกับบาสสมัยใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายครับพอไปเล่นระดับมหาลัยเนี่ยก็สามารถชูตสามแต้มได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในเกมที่แพ้กับทีมฮิวสตันเกมที่แบบว่าเป็นรอบชิงอรอบสี่ทีมสุดท้ายอะไรประมาณเนี้ยเขาก็สามารถยิงลงสามลูกจากการปล่อยบอลสี่ครั้งซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นพิสูจน์ว่าเออตัวคูเปอร์เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งวงนอกวงในนะอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ถ้าสมมติท่านผู้ชมดูเนี่ยครับไฮไลท์ตอนที่เล่นกับทีม ยู เอส เอ เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวคูเปอร์แฟกเนี่ยถูกมองว่าเป็น Generation Talent อีกแล้วครับท่าน <laughs> อันนี้ผมต้องขอบอกท่านผู้ชมนะว่าสำหรับมหาลัยดุ๊กเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เราก็จะเห็นเนาะไซออนวิลเลียมสันนี่ เปาโลเบนเชโลนี่แต่ว่าเปาโลเนี่ยก็คือทั้งสองคนน่ะที่พูดมาเนี่ยก็ของจริงนั่นแหละฝีมือดีแต่ว่าอย่างไซออนอาจจะมีการบาดเจ็บเยอะเกินแล้วก็ตัวเปาโลนี่ก็อาจจะอยู่กับทีมโรลเลอร์เมจิกที่อาจจะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนักนะครับก็เลยทำให้ไม่ค่อยเฉิดฉายสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าในแง่ของฝีมือน่ะที่ผมพูดมาเนี่ยคือเก่งหมดนะครับคือไม่มีข้อกังขาอะไรเลยแล้วก็ตัวคูเปอร์แฟงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีผลงานดีที่สุดนะครับในสามคนที่ผมพูดมาเลยด้วยซ้ำแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างพิเศษนะครับของคูเปอร์เลยก็คืออันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าระบบที่อเมริกามันเป็นยังไงนะเหมือนกับว่าเขาเลื่อนคลาสการเรียนขึ้นมาปีหนึ่งแบบว่าเหมือนข้ามม หก ไปเลยอ่ะมันเลยทำให้ตอนนี้ตัวคูเปอร์เนี่ยเพิ่งอายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นนะครับเหมือนกับว่าเล่นม ห้าปุ๊บแล้วก็เข้าปีหนึ่งเลยเอออันนี้ใครรู้รายละเอียดยังไงช่วยบอกผมหน่อยนี่ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ไปอ่านมาผมก็งงๆอยู่ว่ามัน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 ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะก็เลยเนี่ยเขาบอกว่าทำให้ตัวคูเปอร์เนี่ยเข้าในมหาลัยแล้วก็เข้า เอ็น บี เอ ได้เร็วกว่ากำหนดประมาณหนึ่งปีนะครับแล้วในตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าถามว่าทีมไหนที่สามารถที่จะคว้าเอาตัวคูเปอร์ได้อันนี้เราพูดถึงโอกาสเนาะว่าทีมไหนที่มีสิทธิ์รับอันดับหนึ่งได้มากที่สุดเนี่ยก็จะมียูทาห์แจ๊สวอชิงตันวิชาร์ด วอชิงตันวิซาร์ดชาร์ลอตฮอร์เน็ตนะครับนิวออร์ลีนพิลิแกนแล้วก็ฟิลาเดลเฟียเซเว่นตี้ซิกเซอร์เออถ้าพูดชื่อนี้มาท่านผู้ชมอยากให้ไปอยู่ในใจผมนี่อยากให้ไปอยู่นิวออร์ลีนพิลิแกนว่ะ <laughs> ไปอยู่กับไซออนนะรุ่นพี่รุ่นน้องอยู่ด้วยกันอ่ะเออให้นิวออร์ลีนมันมีนี้ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับที่อยากให้ไปอยู่เลยก็คือซิกเซอร์นะครับถ้าซิกเซอร์เนี่ยมันดูเป็นทีมที่พร้อมนะครับมันดูมันจะกลายเป็นดูแบบดูโหดเลยนะมีทั้งเอ็มบีดมีทั้งคูเปอร์แล้วก็มี พอจอร์จนี่ยัง <laughs> พอจอร์จนี่ยังได้ป่าวะท่านผู้ชมแหม Playoff P มันไม่เหมือนจิมมี่เพลย์ออฟเลยว่ะมันดูแบบหมดไฟของจริงอ่ะมันไม่เหมือนคาวายอ่ะคือคาวายเนี่ยเมื่อวานนะครับมีผมคือผมได้ทำการไลฟ์เมื่อวานนะครับพูดถึงเรื่องการเล่นของจิมมี่บัตเลอร์นะที่แบบว่าเวลาถือบอลแล้วทุกคนรู้สึกมั่นใจว่าเขาเนี่ยจะสามารถทำแต้มได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยคนที่สามารถทำได้วันนี้คือแบบโอ้โหคือแบบ อย่าใช้คำว่ามั่นใจครับใช้คำว่าพอได้บอลปุ๊บเป็นแต้มใช้คำว่าได้บอลปุ๊บอันตรายคือคาวายตอนแรกสถิตินะครับน่าจะยิงแปดลงแปดเลยนะครับวันนี้ในเกมที่เจอกับทางด้านของเดนเวอร์นักเก็ตอ่ะยิงแปดลงแปดแล้วก็ค่อยมาพลาดเออน่าจะมาพลาดลูกที่สิบเอ็ดมั้งเอ้ยพลาดลูกที่เก้าพูดผิดขออภัยขอไปน่าจะพลาดลูกที่เก้านะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ยิงลงไปแล้วสถิติยิงก็คืออยู่ที่ประมาณยิงสิบสามลงสิบสองนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ไปจนสุดท้ายเนี่ยคาวายมีสถิติยิงสิบเก้าลงสิบห้าซึ่งเป็นสถิติที่แบบโอ้โหคือใครที่ได้ดูไลฟ์ในวันนี้เนี่ยใครที่ได้ดูเกมเต็มเนี่ยจะรู้สึกเลยยังเป็นของจริงเสมอคาวายขาดแค่อย่างเดียวครับคือแค่เจ็บบ่อยแค่นั้นเองนอกนั้นเนี่ยคือแบบครบทั้งเกมบุกทั้งเกมรับคืออันนี้ยอมรับเลยไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้ว่าฝีมือของคาวายมันสุดยอดขนาดไหนแล้วก็เป็นเหตุผลครับที่ทำให้วันนี้ แอล เอ Clippers เนี่ยสามารถเอาชนะได้ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยที่ผมต้องชื่นชมเลยก็คือตัว Russell Westbrook Russell Westbrook วันนี้ในช่วงท้ายเกมแล้วเอาจริงตลอดทั้งช่วงเวลาที่เขาลงเล่นเนี่ยวันนี้ Russell Westbrook เล่นดีมากนะครับเล่นดีจริงโอ้โหแล้วยิงสามแต้มยิงหกครั้งลงสามอ่ะตอนแรกเว้ยคนก็ปล่อยให้ Russell Westbrook ยิง Russell Westbrook มาดิปล่อยกูดิยิงยิงลงก่อนลูกแรกยิงลงลูกที่สองอีกสักพักอ่ะมีพลาดบ้างแต่สุดท้ายลูกที่สามมามึงปล่อยใช่ไหมยิงอีกลงอีกทุกคนก็เออไอ้ลูกที่สามที่ยิงลงอ่ะผมก็ดูไลฟ์บอกคนดูเลยแล้วบอกเฮ้ยอย่าดูถูกนรสิงห์พี่เต่ามาแล้วอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเนี่ยฝั่งของคลิปเปอร์จะต้องมาปิดรัสเซลเวสต์บรูกเลยนะครับเพราะว่าใจมาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเดนเวอร์นักเก็ตก็พ่ายแพ้ไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวโค้ชเดวิดดาเดลแมนเนี่ยเลือกที่จะเดิมพันนะครับให้ตัวนิโคลาโยคิชเนี่ยลงเล่นตลอดเลยทั้ง quarter สาม quarter สี่คือไม่ได้พักเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวอะไรเลยเพราะว่าเขามองว่าเดี๋ยวจากจบเกมนี้เนี่ยตัวนิโคลาโยคิชจะได้พักประมาณสองวันนะครับเพราะจะย้ายไปเล่นในบ้านเดนเวอร์ตอนที่ไม่มีนิโคลาโยคิชเนี่ยโอ้โหทีมนี้ก็ถูก run แต้มยาวเหมือนกันอันนี้ก็เลยทำให้แบบต้องแบบวัดดวงวัดใจกันหน่อยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหตุผลครับที่ทำให้นิโคลาโยคิชเนี่ยมีโอกาสได้ฟาวล์แต่ว่ายิงลูกโทษไม่ลงคือเราเห็นเลยครับว่านิโคลาโยคิชมีอาการเหนื่อยล้าอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยนิโคลาโยคิชหัวร้อนด้วยตัวโยคิชมีโอกาสจ่ายบอลหลายครั้งแต่ว่าเลือกที่จะอยากลองเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบผมดูจากภาษากายรู้สึกว่าแบบมีความโมโหหน่อยๆนะครับแล้วเมื่อกี้ผมขออนุญาตจริงๆตามไล่เรียงที่ผมทำไทม์ไลน์ในการ story ในการเล่าเนี่ยคือผมจบคูเปอร์แฟกมาที่เป็นแบบว่า Generation Talent เป็นเด็กใหม่ที่มีโอกาสได้รับส่วนร่วมในเกมโอลิมปิกแล้วก็ทุกคนก่อนก็เริ่มมีการหมั่นไส้ว่าไอเด็กนี่มันจะเก่งขนาดไหนเชียวเนี่ยมันก็ไปเหมือนกับแอนโทนีเดวิดครับแอนโทนีเดวิดเนี่ยหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะว่าเดวิดเนี่ยตอนเล่นโอลิมปิกปีแรกอ่ะก็เป็นข้อครหาเหมือนกันว่าไอเด็กคนนี้ได้เล่นโอลิมปิกในชุดโอลิมปิกทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เข้า เอ็น บี เอ เลยผมยังจำได้เลยตอนนั้นถ่ายทอดสดช่องสามผมดูบ้านยายผมนี่แหละผู้บรรยายก็พูดบอกว่าเนี่ยเป็นที่จับตามองมาก เขาน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของ เอ็น บี เอ ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมาถึงทุกวันนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าแอนโทนีเดวิดเนี่ยยังเป็น generation talent อยู่ไหมซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะตกมาที่ข่าวของนิโคแฮริสัน <laughs> ผมปูมาขนาดนี้เนี่ยเอาจริงๆนะไอ้เรื่องคูเปอร์แฟกอะไรไม่ได้อยากจะเล่าหรอก <laughs> อยากจะปูมาที่นิโคเพราะว่านิโคเนี่ยแกออกมาให้คำสัมภาษณ์กับนักข่าวโดยนักข่าวเนี่ยถามตัวนิโคนะครับว่าเอ้ยจากผลงานของทีมณตอนนี้แล้วก็มีเสียงแบบแฟนๆตะโกนด่าให้ไล่เขาออกเนี่ยอะไรครับเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวนิโคเนี่ยยังคงจะอยู่กับทีมต่อยังทำงานกับทีมต่อในฤดูกาลหน้าซึ่งตัวนิโคเองแกก็ยืนยันนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยแกไม่ได้ทำผลงานอะไรแย่ขนาดนั้นหมายถึงว่าถ้าดูภาพโดยรวมนะโอเคไอ้เรื่องของลูก้าเนี่ยมันอาจจะดูเป็นความผิดพลาดแล้วก็หลายคนในอินเทอร์เน็ตหลายคนวิเคราะห์มาก็บอกว่าเป็นการเทรดที่โง่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อเราย้อนไปดูแบบผลงานทั้งหมดของนิโคเนี่ยตัวเขาก็บอกว่าถ้าดูทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นซึ่งถ้าเราย้อนไปดูนะนิโคแฮริสันเนี่ยเป็นคนที่เทรดเอาไคลี่เออร์วิงมาในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็เทรดเอาพีเจวอชิงตันกับเดนิเอลกาฟอร์ดมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งการเทรดทั้งสองครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลสำคัญเหมือนกันนะที่ทำให้ทีม Dallas Mavericks เนี่ยสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเมื่อปีที่แล้วตอนแรก Dallas Mavericks เนี่ยตอนกลางฤดูกาลก็ดูไม่ได้มีแบบไม่มีใครคาดคิดอะครับว่า Dallas จะเข้าสู่รอบชิงได้เมื่อปีที่แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยพอเอาเดนิเอลกาฟอร์ดกับพีเจวอชิงตันมาเนี่ยเออทุกอย่างมันดู work มันดูดีไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เขาก็เลยบอกว่าเออเหมือนกับว่าเขาทำการเทรดทั้งหมดเนี่ยสามครั้งใหญ่ๆนะแต่ว่าเหมือนมาพลาดที่ลูก้าครั้งเดียวเนี่ยเออมองภาพรวมเนี่ยเขาก็ยังดูแบบสองต่อหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ้าสมมติมัดรวมกันไคลี่เออร์วิงเดนิเอลกาฟอร์ดพีเจวอชิงตันรวมกันเป็นหนึ่งก้อนใหญ่ๆก็ได้ก็เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง
ต่อเวลาตรงติงไหม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวลูก้าเนี่ยก็เป็นคนที่เหมือนกับเป็น franchise player นะครับแล้วก็เป็นคนที่แฟนๆเนี่ยรักมากซึ่งตรงนี้ตัวนิโคแกก็ยอมรับนะครับว่าแกคาดเดาตรงนี้ผิดเพราะว่าแกบอกว่าเขารู้แหละว่าแฟนๆเนี่ยชอบลูก้าแต่ไม่คิดนะครับว่าความรักของแฟนๆที่มีต่อลูก้าเนี่ยมันจะมากมายขนาดนี้จนทำให้เกิดแบบความโกลาหลเลยเขาใช้กันประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนึงก็คือตอนแรกเขามองว่าเขารู้ดีครับว่าแฟนๆเนี่ยจะไม่พอใจแต่เชื่อว่าหลังจากที่เอาแอนโทนีเดวิดเข้ามาในทีม Dallas Mavericks เนี่ยผลงานของทีมเนี่ยมันน่าจะดีและมันก็น่าจะกลบความโมโหความโกรธเกลียดตรงนี้ไปได้เพราะว่าถ้าเราดูตามกระดาษตามรายชื่ออันนี้ซึ่งผมเองเนี่ยเห็นด้วยกับตรงนี้นะผมไม่รู้ว่าคนอื่นคนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าพูดตามรายชื่อเนี่ยไคลี่เออร์วิงเคลย์ทอมสันพีเจวอชิงตันแอนโทนีเดวิดเดริกไลฟลีย์รวมไปถึงเดนิเอลกาฟอร์ดด้วยเนี่ยชื่อตรงนี้หกคนเนี่ยมันดูเป็นผู้เล่นที่ดีและมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ดูไปได้ไกลด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็เห็นเลยนะครับในรอบ play-in นะถึงแม้ว่า Dallas Mavericks จะไม่ได้เข้ารอบเพลย์ออฟก็ตามเราก็เห็นนะว่าตัว Dallas Mavericks เนี่ยขาดแค่ตัวบุกเกมเดียวนั่นก็คือไคลี่เออร์วิงถ้าไคลี่เออร์วิงมาต่อปุ๊บอึง มันก็อาจจะกลายเป็นเอ็กโซเดียก็ได้นึกออกไหมท่านผู้ชมอ่าเด็กรุ่นใหม่รู้จักยูกิไหมน่าจะรู้จักแหละเนาะไอเอ็กโซเดียไอที่ว่าแบบเป็นหัวเป็นแขนเป็นขาต่อกันที่ต้องใช้การ์ดห้าใบรวมกันอ่ะถ้ามันอยู่ใบเดียวมันก็จะกระจอกแต่ถ้ามันอยู่สี่ใบมันก็จะโคตรกระจอก <laughs> แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ครบห้าใบเนี่ยมันจะกลายเป็นที่เก่งทันทีโอเคดัลลัสแมฟริกมันไม่ได้เก่งแบบตบทีเดียวตายอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เก่งแบบโหมันดูดูดีเลยนะเออแล้วเราก็เห็นด้วยว่าเกมป้องกันน่ะของดัลลัสอ่ะมันโอเคแล้วมันขาดแค่เกมบุกแค่คนเดียวเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยสิ่งที่นิโคเฮริสันเนี่ยถ้าพูดตามตามตัวเลขตามเหตุผลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะครับอันนี้คือผมไม่ได้ก็เลยบอกว่าสิ่งที่นิโก้ทำมันถูกหรืออะไรนะแต่ถามว่ามันผิดถึงขั้นที่แบบทุกคนตอนนี้ตะโกนด่าทุกคนแบบว่ายังคอมเมนต์ล้อยังอะไรอย่างเงี้ยทั้งแบบคนไทยทั้งคนต่างประเทศอะไรเงี้ยอ่ะถ้าแต่สมมติเต็มสิบนะถ้าสมมติเต็มสิบนะนิโก้อาจจะผิดแค่เต็มสิบผิดสักสาม สี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ทุกคนแบบคือแม่งให้นิโก้ผิดแบบว่าสิบห้าไปแล้ว <laughs> ผมพยายามเปรียบเทียบอย่างนี้ดูอันนี้ผมพยายามพูดเพื่อความเป็นธรรมของทั้งสองฝ่ายเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆมันก็มีความคิดเห็นบางคนนะครับที่ก็เห็นด้วยกับตัวนิโก้นะว่าเออคือถ้าไม่มีเรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามาเนี่ยเข้ามารวมด้วยเนี่ยการตัดสินใจครั้งนี้ของเขาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือแม้แต่เป็นการตัดสินใจที่ไม่แย่ขนาดนั้นนะครับ
อ่ะแล้วก็ตรงนี้มีตัวเลขที่น่าสนใจนะครับที่อยากจะเสริมนิดนึงนะนั่นก็คือค่าเฉลี่ยของการที่พลาดเกมที่ไม่ได้ลงเล่นในฤดูกาลตลอดการเล่นอาชีพนะครับแอนโทนีเดวิดเนี่ยจะพลาดเกมประมาณ สิบเก้าจุดแปด เกมต่อหนึ่งฤดูกาลนะครับตลอดการเล่นอาชีพนะครับในขณะที่ลูก้าดอนชิชเนี่ยจะพลาดไม่ได้ลงเล่นประมาณ สิบห้าจุดเจ็ด ฤดูกาลต่อเกม ดูแล้วก็ห่างกันแค่ประมาณแค่สี่เกมนะครับแต่ตรงนี้เขาไม่ได้แยกออกนะครับว่าเป็นการพลาดเกมที่แบบอาการบาดเจ็บหรือว่าเสียเทคนิคฟาวหรือว่าปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาแค่ว่าแบบเออไม่ได้ลงเล่นช่วยทีมอะประมาณนี้
แต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของอาการบาดเจ็บของผู้เล่นที่หลังจากทำการเทรดมาเนี่ยอันนี้เราอาจจะไปติติงนิโก้ได้เพราะว่ามันมีการรายงานมาครับว่าตัวนิโก้เนี่ยไปปรับเปลี่ยนทีมงานสตาฟโค้ชเรื่องของทีมแพทย์ของทีมดัลลัสแมฟริกโดยนิโก้นะครับเปลี่ยนผู้อำนวยการฝ่ายสุขภาพของทีมนะครับที่ชื่อว่าคุณเคลซี่สมิธเนี่ยซึ่งเขาก็คอยดูแลทีมเรื่องสุขภาพเนี่ยมานานและแบบเป็นคนเก่าคนแก่ของทีมเขาก็เอ้ยเปลี่ยนออกนะครับแล้วก็ไปแต่งตั้งคนที่ชื่อว่าโยฮันบิลโบโรนะครับเป็นผู้อำนวยการแทนแล้วก็อีกคนนึงนะครับเปลี่ยนเอาคีนเบลตันคีนเบลตันเนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่าดูแลประสิทธิภาพร่างกายของนักกีฬาในการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วทีเนี้ยไอ้สองคนที่เพิ่งจ้างมาใหม่เนี่ยดันทะเลาะกัน <laughs> ทะเลาะกันในแง่ของเดริกไลฟลีย์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บมาเนี่ยกระดูกเท้าขวาร้าวมีปัญหาอะไรเนี่ยสองคนนี้เนี่ยบอกว่ามึงต้องรักษาอย่างนี้มึงต้องทำอย่างนี้นี่มีปัญหาทะเลาะกันถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยสาเหตุอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล ของไคลี่เออร์วิงเนี่ยมันก็อาจจะมาจากตรงนี้หรือเปล่าตอนแรกหลายคนมองว่าเอ้ยที่ไคลี่เออร์วิงเจ็บเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าไคลี่เออร์วิงต้องแบกภาระเล่นหนักตอนที่ไม่มีลูก้าอยู่ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเจสันคิดออกมาตอบแล้วนะครับว่าไม่เกี่ยวกันไคลี่เออร์วิงก็เล่นเหมือนเดิมเมื่อไหร่เขาก็เล่นเต็มที่เหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้ถูกใช้งานหนักอะไรประมาณนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะชอบหรือไม่ชอบนิโคอย่างไรตัวเขาเองบอกว่ายังเหลือสัญญาอยู่กับดัลลัสแมฟริกอีกสามปีนะและผมก็ตั้งใจว่าจะอยู่จนจบวาระ <laughs> คือเอาง่ายๆว่ากูไม่ออกถ้ากูออกแล้วกูจะเอาอะไร จะเอาอะไรท่านผู้ชมพิมพ์มาให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าสภาพจิตใจของเขาเนี่ยเออเวลาเข้าไปในสนามเนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกดีอะไรหรอกนะมีคนมาตะโกนด่ามาไล่เขาออกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าเขาโชคดีครับเขาเนี่ยมีกลุ่มคนที่คอยสนับสนุนเขามีครอบครัวที่สนับสนุนเขานะครับเขาคุยหลังบ้านกับองค์กรเนี่ยให้กำลังใจเขาเสมอมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยยังสามารถยืนหยัดในการทำงานต่อไปได้แล้วก็การตัดสินใจนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นที่นิยมคนจะไม่เห็นด้วยมากนักแต่ว่าเขายังคงมั่นใจกับการตัดสินใจครับว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันดีที่สุดสำหรับองค์กร Dallas Mavericks แล้วอันนี้ไม่รู้ยังไงอะคือตอนนี้ผมดูทรงแล้วเนี่ยสถานภาพของนิโก้เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากโตโน่ครับคือไม่ว่าจะทำอะไรแม่งก็ผิดโดนด่าโดนยำโดนเละไปตลอดนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าเออทำไมนิโก้มันไม่แบบไม่ยอมรับผิดวะไม่ออกมาขอโทษว่าว่าการเทรดของเขาอ่ะมันคือความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ผมอ่ะมองในมุมของของตัวทีมอ่ะนะครับว่าอันนี้เราเราพูดถึงสมมติเหตุการณ์นะว่านิโก้ออกมาแบบพูดว่าเออผมต้องขอโทษแฟนๆ Dallas Mavericks ขอโทษแฟนบาสด้วยที่ผมเทรดลูก้าไปการตัดสินใจของผมเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากผมไม่น่าทำอย่างนั้นเลยสมมตินะนิโก้ออกมาพูดอย่างนี้นะแล้วแอนโทนีเดวิดจะรู้สึกยังไงคือมันนึกออกไหมมันไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะต่อให้นิโก้ออกมาขอโทษมายอมรับหรือลาออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ทำให้ลูก้ากลับมาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าทำแบบนั้นอ่ะแอนโทนีเดวิดเสียกำลังใจแน่นอนแล้วเผลอๆอาจจะแบบโอ้ในเมื่อทีมไม่ต้องการผมผมออกไปก็ได้ <laughs> เสียงสูงนึกออกไหมผมคิดว่ามันมันมันมีแง่มุมตรงนี้ออกมาด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวนิโคออกมาให้คำสัมภาษณ์ประมาณนี้เนาะ